สุดปังงานเข้ารัวๆ สำหรับหมอลำคณะเสียงอีสานเมื่อวานนะครับ ก็จะมีการแสดงอยู่ที่งานประจำปีนะครับ เป็นงานลอยกระทงวัดสว่างบ้านผือ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่ทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดเจ้าภาพประทับใจมากนะครับ ก็เลยทำการจองนะครับ ทำสัญญาเพิ่มอีก 2 งานนะครับ โดยเป็นคิวงานในปี 2570 และ 2571 นะครับ ก็มาฟังรายละเอียดนะครับที่เกิดขึ้นว่าแม่นกน้อยมีความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรนะครับ แล้วก็ท้ายแม่นกน้อยได้เล่าถึงพ่อหลอดด้วยนะครับ ก่อนที่จะมีการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยนะครับ ไปรับฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หมอลำดาราค่ะ หมอลำดาราได้ยินเจ้าภาพคณะกรรมการเพิ่นประกาศ หมอลำดารา ยายนกน้อยอุไรพร เว้าฮอดเรื่องลอยกระทงเนาะ ผ่านมาตั้งแต่พ่อใหญ่หลอดลาวยังอยู่นำ บ่ทันได้ตายจาก ก็สิไปลอยกระทง ไปลอยทุกข์ลอยโศก ลอยโรคลอยภัย อธิษฐานเอาสิ่งดีๆ สิ่งเสนียดจัญไรอย่ามาใกล้อย่ามากาย มื้อนี้ได้มีโอกาสมาวัดนิคมพัฒนารามค่ะ ซึ่งอีพ่อหลวงพ่อเพิ่นก็เมตตาโปรดภาย งานนี้รับไว้ตั้งแต่พ่อใหญ่หลอดยังบ่ทันตายจาก รับไว้น่าสิ 2 ปี 2 หรือ 3 ปีด้วยซ้ำค่ะทุกคน เว้าฮอดเรื่องการรับงานลอยกระทงเนาะ มื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดเพจเฟซเบิ่ง สิไปลอยกระทงเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ พระอาจารย์ปลัดจินเจ้าค่ะ สิไปลอยกระทงกับไผน้อค่ะ บ่มีหมู่ลอยเลยค่ะ พระอาจารย์ปลัดจินเจ้าค่ะ สิเว้าเรื่องความงึดให้ฟัง สิเว้าเรื่องแม่ยายนกงึดให้ฟังค่ะ แอดมินเพจโพสต์ปึ้งขึ้นมา วัดสว่างบ้านผือ รัตนบุรี ลำแจ้งแล้วแล้ว เซ็นสัญญาต่อ 2 ปี เซ็นสัญญาต่อปี 70 แล้วก็ปี 71 ลอยกระทง ลอยกระทงปี 70 71 ค่ะ มัดจำไว้แล้วค่ะ จ้างไว้แล้วค่ะ ยายนกตกใจ ป๊าด อีก 4 ปีนะ อีก 4 ปีนะคุณ ผู้ขานับว่าลอยกระทงปี 67 ผ่านมาเจ้าค่ะ เอามาที่นี่สิ 68 69 70 71 ป๊าด สิยืนยาวมั่นนำเพิ่นบ่น้อ ว่าซั่น ผู้ข้าว่า สิยืนยาวมั่นนำเพิ่นบ่น้อ หันใจยาวๆ ไว้เด้อหมู่ลูกหลาน หลวงพ่อคณะกรรมการวัดสว่างบ้านผือเพิ่นว่า สมาเล่นดีคักดีแน่แท้เสียงอีสาน สมการถ่าการคอยว่าซั่น กว่าสิได้เล่นให้เพิ่นปีนี้ 14 ที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ย 3 ปีค่ะ 3 ปีเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
ปีที่ 4 จึงได้มาเล่นให้
เอาคณะใดให้เพิ่นก็บ่เอา พระอาจารย์ปลัดจินเจ้าค่ะ บ่คิดอยากส่งดาวให้ผู้ข้าเลยบ่ มา พี่ถาวรส่งแล้ว ใครอ่ะ พี่ปอยฝ้าย โอ้โห แบบฟินมากเลย
โห 500 ดวง ใครอ่ะ
พี่ถาวร
500 ดวง
ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อจ้าลูกจ๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาว ขอบคุณดาว 500 ดวงนะคะ ขอบคุณดาว 500 ดวง ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณกำลังใจ 67 ย่าง 68 ของยายนกน้อยอุไรพร เอาพี่ถาวรจังได๋เจ้าคุณเปียกเด้นั่นว่าซั่น โอ้ย สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ โอ้ย อย่าให้ผู้ข้าเป็นบาปเด้อ อย่าให้ผู้ข้า
แม่อ่านเลย
ก็อ่านตามอันเฟซท่านเจ้าค่ะ ขอโทษ ขออโหสิเจ้าค่ะ อย่าให้ผู้ข้าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อเจ้าค่ะ อย่าให้ขี้กากินผู้ข้าเด้อเจ้าค่ะ วันที่อีหยังน้อ พระอาจารย์นัดไปเฮ็ดสัญญา บ่ทันได้เฮ็ดสัญญาอยู่ แต่ว่าลงไว้ให้อยู่เจ้าค่ะ รับงานหลายคนเนาะ มื้อนี้ตกใจ ตกใจ เพิ่นโพสต์ขึ้นมาเป็นเซ็นสัญญา 2 ปี เซ็นสัญญา 2 ปีซ้อนวัดสว่างบ้านผือ สิ่งที่ตกใจคือว่า โทรหาผู้จัดการฝ่ายของอาจารย์เอ จักรพัฒน์ผู้รับงาน ผู้ข้าตกใจในย้อนหยังเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ เฮ้อ ว่าซั่น โทรไปเช็กว่า อันทิวเอ้ย เบิ่งคิวให้แม่เด้อ รับงานลอยกระทง 2 ปีซ้อนน่ะ รับทับกันบ่ ปรากฏว่า ลอยกระทง 68 ลอยกระทง 69 70 รับไส เบิ่งให้แม่ เบิ่งให้ดีๆ เด้อ อย่ารับงานทับกันเด้อลูก อันที่ตกใจย้านรับงานทับกันเจ้าค่ะ ย้านรับงานทับกันเจ้าค่ะ ย้านที่สุดคือย้านรับงานทับกันเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ย้านที่สุดคือย้านรับงานทับกัน เพราะว่ารับงานหลายคน รับงานหลายคน บอกกับแอดมินผู้ข้า ฝ่ายอยู่ใกล้ชิดแม่นกน้อยว่า เช็คงานให้ละเอียดเด้อนางเด้อ เช็คงานจากคิวงานใหญ่จะอยู่ที่เลขาของอาจารย์เอกจักรพัฒน์ ผู้รับงานคือพี่นัททิว
แม็ก แม็ก
พี่แมทธิว เออ พี่แมทธิว แล้วก็เช็คกัน ผู้ข้าก็ถือสมุดงานคือกัน เพราะว่าหาครูบาอาจารย์ เจ้าภาพอยากจ้าง ย้านที่สุดคือย้านรับงานทับกัน เพราะกลัวว่าผู้สิจ้างหมอลำได้ เตรียมงานเป็น 2-3 ปีเนาะ สาธุเจ้าค่ะ ยาคูเจ้าค่ะ แม่นกว่าซั่น ขอพรหลวงพ่อใหญ่อะ แม่นกขอได้อยู่ ยาคูสิเว้าให้ฟังว่า พ่อหลอดน่ะ เพิ่นมาสุดทางเพิ่นแล้ว เพิ่นมาสุดทางเพิ่นแล้ว เพิ่นบ่เซาดอกว่าซั่น แม่นกก็ปัวเพิ่นคักปัวเพิ่นแน่แล้ว ทำใจซะ ทำใจซะ แล้วก็ขอให้คนที่ยังอยู่กับลูกกับหลานน่ะ ให้หายใจแล้วก็ก้าวผ่านวิกฤตไปให้มันได้เด้อว่าซั่น ยาคูว่า แม่นกว่า โอ้ย ยาพ่อใหญ่เอ้ย ว่าซั่น สิบ่มีปาฏิหาริย์บ่ สิบ่ปาฏิหาริย์บ่ สามีผู้ข้าสิบ่รอดบ่ สิบ่ปาฏิหาริย์ให้พ่อใหญ่หลอดใหญ่ยืนนำบ่ ว่าซั่น ก็บ่ใหญ่บ่ยืนนำเจ้าค่ะ บ่ใหญ่บ่ยืนนำอีหลี ใหญ่บ่ยาว บ่ใหญ่บ่ยืนนำอีหลี เจ้าค่ะ หมอลำกับธรรมะเนาะ ยาคูเพิ่นก็สิฝึกให้เฮาอะ หลอมเฮา ให้เฮาทำใจ ให้ทุกข์น้อยลง ให้ทุกข์น้อยลง แม่นเจ้าค่ะ คำว่าหมอลำกับธรรมะ เพิ่นก็หลอมละให้สติ ให้ข้อคิดกับผู้ข้ากับยายนก ผู้ตายก็ตายไปแล้ว เว้าง่ายๆ เด้ ยาคูข่อยอะ เจ้าสิไปคิดหยัง ลาวตายนั่นลาวเบิดกรรมตั๊ว ลาวบ่ได้ทรมาน เพิ่นเว้าเรื่องพ่อหลอด เจ้านี่ผู้สิสู้ไปอีกอะ เจ้าต้องสู้ให้ได้ เบิ่งแยงเจ้าของ เจ้าสิไปคิดหยังหลาย ด้วยเฮาเป็นมนุษย์เนาะ ทุกคนขา เฮาเป็นมนุษย์ เฒ่าปานนี้ ความรู้สึกสูญเสีย เสียใจ ยังมีอยู่ มีอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้มีอิหยังมาเติมเต็มกับคำว่า สามีตายจาก เหมือนสู้ตัวคนเดียว เหมือนสู้อยู่ตัวคนเดียวค่ะที่รัก อยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบธรรมะเป็นหลัก โอ้ย ขอบคุณขอบอกขอบใจทุกคนเด้อค่ะ พี่เอกเฉลิมชัย
ขอบคุณข้อมูลและภาพคลิปจากเฟซบุ๊ก แม่นกน้อย ช่องจริงแฟนเพจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ สวัสดีครับ